สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ohmalone และพบกับผมโอมครับ วันนี้โอมจะมาพูดจากประเด็นของเมื่อวานนะครับ ที่จะหยิบยกมาพูดในคลิปนี้ นั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมมวยสากล ไม่ เป็นที่นิยมในประเทศไทยนะครับ ก็คือแบบคนดูน้อย ฐานแฟนคลับน้อย แล้วก็กลายเป็นการดูกีฬาแบบเฉพาะกลุ่มไปซะอย่างนั้น แทนที่มันควรจะเป็นกีฬาที่บูมมากๆ ได้รับเม็ดเงินมหาศาล แล้วก็ทำให้ตัวของนักกีฬาเนี่ยรวยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าน่าจะรวยแล้วและรวยมากที่สุดในทุกๆประเภทกีฬาแล้วนะครับ อย่างมวยสากล ซึ่งแน่นอนนะครับว่าผมไม่ได้พูดลอยๆนะฮะ ดูได้จากนาโอยะ อิโนอุเอะที่เป็นนักชกขวัญใจมหาชนจากประเทศญี่ปุ่นที่ล่าสุดเพิ่งเซ็นสัญญากับลียาซีซั่นเนี่ยไปเป็นมูลค่าถึง 600 กว่าล้านบาท ซึ่งมันสูงมากๆนะครับ ก็เรียกได้ว่าแบบโอ้โหคือใช้ชีวิตทั้งชาตินะฮะ เรียกได้ว่าตายแล้วเกิดใหม่ เงินยังใช้ไม่หมดเลยนะครับ ก็เป็นสุดยอดของยอดมวยณปัจจุบันที่เขาทำได้เนาะซึ่งเราก็ได้เห็น big fight เห็นแบบอะไรต่างๆนานาเยอะแยะเต็มไปหมดมากมาย ซึ่งในเมืองนอกเนี่ยกระแสมวยสากลเนี่ยมันก็กระหึ่มสุดๆนะครับ ก็คือเรียกได้ว่าแบบคนดูเยอะขึ้น คนจ่ายเงินมาดูหนักขึ้น แล้วก็มีการที่ชื่นชอบตัวนักมวยในยุคใหม่ๆเนี่ยมากยิ่งขึ้น แต่ทำไมบ้านเราประเทศไทยมันกลับสวนกระแสกันซะอย่างนั้น กลายเป็นว่าถ้าไปถามแบบ เฮ้ยรู้จักทารินคอฟอร์ดไหมรู้จักอูซิกไหมรู้จักไทสันฟิวรี่ไหมหรือคุณรู้จักไรอันกาเซียหรือเปล่า อาจจะรู้จักเพียงแค่คนคนเดียวก็นั่นก็คือไรอันกาเซียนะครับที่เป็นหนุ่มฮอตหนุ่มหล่อแล้วก็ดาวดังในสื่อโซเชียล นะครับแต่ถ้าแบบถามแบบลึกๆเจาะลึกแบบนักมวยโหดๆแบบเนี้ยครับน่าจะไม่รู้จักละนะครับคือแบบคงยังงงว่ารู้จักเจสซี่แบมไหมคงจะเหวอกันไปพักหนึ่งนะครับรู้จักแบบ น็อคเอาท์ ซีพีเอฟ ไหมก็น่าจะงงนะครับไม่รู้จักแน่นอน หรือรู้จักแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินไหมผมก็เชื่อว่าน้อยคนมากๆนะครับที่จะรู้จักแม้ว่าเขาอาจจะดูมวยเป็นหลักอยู่แล้ว นั่นก็คือดูของ ONE Championship อย่างเงี้ยแต่เชื่อเป็นอย่างยิ่งครับว่าถ้าทางฝั่งมวยสากลอาชีพเนี่ย น้อยคนนักที่จะรู้จักยอดมวยณปัจจุบัน ซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ ก็ไม่ค่อยดีนักในฝั่งบ้านเราแต่ก็มีข้อดีในข้อเสียเหมือนกันเดี๋ยวผมขออนุญาตเล่าข้อดีก่อนนะครับ ข้อดีมันก็คือมันทำให้คนที่ดูเนี่ยเป็นเฉพาะกลุ่มมากขึ้น น้อยลงมากขึ้น แล้วก็พอน้อยลงนี่แหละทำให้บุคลากรที่ยังดูอยู่กลายเป็นบุคลากรคุณภาพ เรื่องนี้คือเรื่องจริงนะครับผมไม่ได้จะบูลลี่หรืออะไรยังไงนะครับ ด้วยความที่คนน้อยมันก็จะเหมือนแบบถูกคัดกรองมาโดยธรรมชาติว่าต้องเป็นคนที่แบบสนใจในมวยสากลจริงๆ คนที่รักในกีฬานี้จริงๆ คนที่ชอบดูกีฬานี้จริงๆ คนที่สนใจนักกีฬานี้จริงๆ ก็จะเป็นบุคลากรที่ค่อนข้างที่มีความรู้ที่เยอะขึ้น แล้วก็มีมุมมอง mindset ที่ค่อนข้างที่จะเติบโต แล้วก็มี วัยวุฒิมีความรู้ในระดับหนึ่งเพราะว่าคนที่จะดูมวยสากลณปัจจุบันได้เนี่ยก็คือหนึ่งคือ ต้องแบบว่าเข้าถึงสื่อโซเชียลแบบเชิงลึกได้ในระดับหนึ่งเลยแล้วก็รวมถึงแบบว่าคุณต้องศึกษาทางด้านภาษาอังกฤษมานิดนึงอ่ะไม่ใช่แบบคุณเล่นโซเชียลไม่เป็นเลยแล้วคุณบอกว่าคุณติดตามดูมวยสากลมาตลอดเนี่ยผมไม่เชื่อนะครับว่าคนคนนั้นจะพูดความจริงเพราะว่าการที่จะเข้าไปดูมวยสากลได้ในแต่ละไฟต์หนึ่งเนี่ยมันเข้าถึงได้ยากมากณปัจจุบันนะฮะจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ มวยสากลบ้านเราเนี่ยถูกลดทอนคุณสมบัติหรือความนิยมในบ้านเราออกไปเยอะมากๆนะครับมากถึง 70-80% เลยนะครับในอดีตเนี่ยถ้าให้โอมหลับตานะฮะนึกภาพง่ายๆหลับตาปุ๊บเนี่ยนึกภาพออกเลยนั่นก็คือมฤตยูดำไมค์ไทสันไอรอนไมค์เนี่ยโอ้โหลอยมาเลยแพ็กแมนนะฮะแมนนี่ปาเกียวอย่างเงี้ยฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์โอ้โหลอยมาเลยซึ่งเราก็ได้รับรู้ผ่านสื่อหลายๆสื่อที่แบบเขาก็ทำข่าวของนักกีฬากลุ่มนี้บ่อยๆว่าในจังหวะที่ไม้แบบดิ่งตกต่ำนะจังหวะที่ไม้กัดหูจังหวะที่ไม้เป็นแชมป์หรือว่าถ้าเป็นนักชกชาวไทยก็หลับตานึกปุ๊บออกเลยนะฮะนั่นก็คือพี่เขาทรายกาแล็กซี่นั่นเองที่แบบว่านะทุกบ้านต้องดูเขาทรายชกกันนั่นแหละครับมันเป็นอีกหนึ่งจุดที่มวยสากลบ้านเรานะยุคนั้นประมาณ30ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นขีดสุดของความดังเรียกชนิดที่ว่าแบบมันดังแบบดังแบบดังสุดๆเลยนะครับแต่ว่าณปัจจุบันมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นแล้วพ่อผมเคยบอกว่า วันที่เขาทรายชกนะมันจะมีร้านร้านหนึ่งที่เป็นร้านแบบเขาจะมีทีวีแบบทีวีจอตู้ครับตั้งอยู่เป็นขาวดำด้วยนะพ่อผมบอกแล้วก็มีเสียบเสาอากาศอยู่เป็นจอเล็กๆนะครับไม่น่าจะเกิน22 นิ้วเล็กๆซึ่งคนที่จะดูได้เนี่ยต้องมาซื้อน้ำที่ร้านนั้นกินเพื่อที่จะได้นั่งโต๊ะกับเก้าอี้ครับแล้วนั่งดูคนที่ได้ดูข้างหน้าสุดคือคนที่แบบเป็นเหมือนลูกค้า VIP จ่ายซื้อเยอะสุดนะถึงจะได้มานั่งดูข้างหน้าครับแล้วก็ลดทอนกันไปตามแถวลำดับแล้วคนข้างนอกเนี่ยฮะก็จะยืนมุงดูแบบมุงกันเต็มเลยนะฮะก็คือแบบยืนแบบแน่นสุดๆแล้วคนที่แบบว่าเป็นเด็กหรืออะไรเงี้ยแล้วไม่ได้ซื้อไม่มีเงินเนี่ยก็ต้องปีนต้นไม้ดูอันนี้คือพ่อผมเคยเล่าให้ฟังนะครับว่ามันจะ feel ประมาณนั้นเลยซึ่งในอดีตเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้แหละ แล้วผมก็ไม่เคยสัมผัสบรรยากาศนั้นเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่ยุคที่โอมเกิดมาตอนที่โอมมีจำความได้หรือดูมวยเป็นแล้วเนี่ยมันดูในจอที่มันเป็นจอสีไปแล้วเป็นจอทีวีซึ่งตอนนั้นอะทีวีแทบจะมีกันแทบจะทุกบ้านแล้วครับอาจจะเป็น จอตู้ใหญ่ๆอยู่นะครับซึ่งแบบตูดยาวมากก็จะเป็นประมาณนั้นที่แบบว่าหันซ้ายหันขวาได้แต่เวลายกทีวีครั้งนึงเนี่ยน่าจะยกกัน 2-3 คนนะยกคนเดียวยกไม่ไหวแน่นอนเพราะมันหนักมากนะไม่ได้เป็นจอแบนอย่างปัจจุบันเนาะ ซึ่งมาฮะเดี๋ยวผมจะพาเข้าสู่เนื้อหากันเลยว่า5เหตุผลหลักๆเนี่ยว่าทำไมความนิยมมัน drop ลงแบบสุดๆนะครับเหตุผลที่1คือ สื่อครับสื่อที่น้อยลงทุกคนงงไหม ซึ่งผมก็งงนะครับว่าเฮ้ยมันจะเกี่ยวอะไรว่าคุณโอมสื่อมันจะน้อยลงได้ไงเพราะว่า YouTube มี TikTok มีคุณจะดูผ่าน Facebook ก็ได้คุณจะติดตามผ่านแฟนเพจกลุ่มต่างๆนานาเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วมันจะเป็นสื่อที่น้อยลงได้ไงครับคุณโอม สื่อที่น้อยลงในที่นี้คือสื่อหลักของประเทศไทยครับมันน้อยลง ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าการที่เราจะดูมวยได้สนุกที่สุดและมันที่สุดคือเราต้องดูไลฟ์ครับนั่นก็คือดูการถ่ายทอดสดณเวลานั้นณเดี๋ยวนั้นเพราะว่าถ้าคุณมาดูย้อนหลังเนี่ยแน่นอนว่าคุณอาจจะรู้ผลไปแล้วว่าอ๋อฟลอยต่อยกับคาเนโล อัลวาเรสสมมุตินะครับฟลอยชนะไปแล้วอะไรเงี้ยคุณรู้แล้วไงฟลอยต่อยกับแม็กเกเกอร์อ๋อฟลอยน็อกแม็กเกเกอร์ไปแล้วความตื่นเต้นที่คุณจะดูอ่ะมันก็ลดน้อยลงมันเป็นเกือบจะทุกกีฬานะฟุตบอลก็เป็นเหมือนกันคุณดูไทยแข่งกับอาร์เจนตินาสมมุติ <laughs> ซึ่งผมไม่ดูบอลนะคุณก็ลุ้นน้อยลงเลยเพราะคุณรู้ว่าโอ้อาร์เจนตินาถล่มประเทศไทยไปแล้ว10-0อะไรอย่างเงี้ยมันก็ get ไหมมันความตื่นเต้นมันน้อยลงไง แต่ถ้าคุณดูสดคุณก็ยังได้ลุ้นว่าแบบไอ้บ้านเราจะตีไข่แตกไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็เป็นความสนุกสนานที่มันเกิดขึ้นจากการดูสดซึ่งเราไม่รู้ว่าคนสองคนที่มาปะทะกันน่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างที่คุณดูไมค์ไทสันกับโฮลีฟิลด์อะว่าเฮ้ยทำไมไมค์ไทสันกัดหูโฮลีฟิลด์แต่คุณรู้ก่อนแล้วไงคุณก็ไม่ตื่นเต้นอะแต่ถ้าคุณดูสดเหตุการณ์ณเวลานั้นณขณะนั้นที่กล้องมันกำลังถ่ายทอดสดอะมันคือบรรยากาศมันคือความสนุกที่คุณได้ดูณเดี๋ยวนั้นซึ่งการดูย้อนหลังมันให้ความรู้สึกนั้นไม่ได้ครับและณปัจจุบันแม้ว่าคุณจะเสพในสื่ออื่นๆได้ง่ายมากยิ่งขึ้นแต่ช่อง3ช่อง7ช่อง9อะไรก็ตามที่โอมพูดมาเนี่ยณปัจจุบันมันไม่มีการถ่ายทอดสดให้เราดูแล้วซึ่งในอดีตคือช่อง7ยืนหนึ่งการถ่ายทอดสดทุกเช้าวันอาทิตย์เราจะได้ดูมวย big fight แบบคู่ใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็นพงศักดิ์เล็กนะช่วงนั้นกระทิงแดงยิมใครต่างๆนานาที่แบบมีชื่อเสียงของมวยบ้านเราด้วยรวมถึงต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นแมนนี่ปาเกียวเราได้ดูอยู่ฟลอยด์เมเวเทอร์ fight ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราก็ได้ดูเหมือนกันนะครับซึ่งช่อง7เนี่ยเขาดึงสัญญาณมาให้เราดูแบบฟรีๆอ่ะนะครับแต่ปัจจุบันมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะครับซึ่งผมก็ต้องพูดกล่าวต่อไปอีกว่าสื่อหลักบ้านเราถ่ายทอดน้อยลงไม่พอใช่ไหมการที่เราจะเข้าไปดูสดได้เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ยากสุดๆแล้วท้าทายกับเงินในกระเป๋าคุณมากอย่าง big fight นะฮะที่ตัวของอูซิกต่อยกับไทสันฟิวรี่คุณจะเสียเงินเกือบ 4,000 บาทเพื่อดู fight นั้น fight เดียว fight ของตัวของเจวันเทแทงเดวิดต่อยกับไรอันกาเซียคุณ จะดูไฟนั้นได้คุณเสียเงินประมาณ 2,000 หน่อยๆอ่ะ ซึ่งมันค่อนข้างสูงสำหรับรายได้บ้านเรานะฮะบางคนรายได้เฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ 15,000 อย่างเงี้ยคุณจ่ายเงินเกือบ 3,000 เพื่อดูอ่ะเงินคุณหายไปแบบโอ้โหเกิน 10% แล้วนะฮะซึ่งหายไปเยอะเลยนั่นแหละครับมันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้การดูมวยในบ้านเราเนี่ยมันยากลงไปอีกแล้วมันก็ต้องดูแบบเฉพาะกลุ่มเข้าไปอีกเพราะว่าบางคนเนี่ยเข้าถึงสื่อไม่ได้บางคนเข้าถึงจุดที่คุณจะไปดูแบบช่องทางธรรมชาติเอ่ยคุณจะแบบโอ้โหเดินลัดเลาะเข้าป่ามาดูเนี่ยมันจะยากเข้าไปอีกนะฮะเพราะมันไม่ใช่สิ่งง่ายๆเลยที่คุณจะดูมวยสากลณจุดนั้นได้แบบชิวๆอะฮะมันคือเป็นความยากแบบสุดๆข้อที่2ครับไม่มีแชมป์โลกของประเทศไทยแชมป์โลกเหลือน้อยมากนะฮะอย่างน็อกเอาท์เนี่ย ก็น่าจะเป็นคนคนเดียวแล้วหรือเปล่าอย่างตัว ของอะไรนะลูกทรายกองดินแสงอาทิตย์อย่างเงี้ยผมก็รอไฟอยู่ว่าเมื่อไหร่เขาจะได้ชกเนี่ยก็เป็นไอ้หนูที่ผมแบบติดตามมาก็อยากให้เขามีไฟชกเร็วๆอย่างเงี้ยครับมันขาดซูเปอร์ฮีโร่แกนหลักแกนนำของบ้านเราที่แบบเป็นตัวชูโรงได้ที่แบบมีชื่อเสียงและดึงกระแสคนให้ดูได้อย่างเงี้ยมันยังไม่มีเกิดขึ้นณปัจจุบันแม้จะมีแชมป์โลกอย่างน็อกเอาท์เนี่ยกระแสก็ยังเงียบสุดๆถ้าเทียบกับรายการ ONE Championship นะฮะนี่ขอพูดแบบตรงไปตรงมานะฮะอาจจะขัดใจบางคนที่เขาเป็น FC มวยสากลโดยตรงนะแต่ก็ต้องยอมรับณจุดนี้ว่า ONE เขามาแรงจริง นะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคือการถ่ายทอดสดมันน้อยลงถูกต้องไหมแล้วการเข้าถึงสื่อมันก็น้อยลงและอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะไปดูย้อนหลังเนี่ยมันก็ยากมากๆนะครับเพราะว่าลิขสิทธิ์แรงสุดๆอย่างตัวอย่างเช่นอย่างสมมุติว่าโอมชอบดูคู่ของเบเทอร์บีเยฟกับตัวของบีโวชกกันโอมอยากจะแบบ capture หน้าจอมาอะไรก็ได้เพื่อทำให้ทั้ง12ยกกันเนี่ยให้คนในช่องดูช่องโอมจะโดนบินทันทีเลยนะฮะเพราะว่าทางเจ้าของลิขสิทธิ์เขาจะยิงตรงมาหาโอมแล้วบอกว่าไม่ได้คุณทำแบบนี้ผิดกฎเท่ากับคุณละเมิดสิทธิ์ของเขาผมจะติดแดงทันทีแล้วผมยังฝืนลงต่อนะผมจะถูกเตือนแล้วถ้าผมยังทำอยู่ช่องผมจะบินทันทีครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่รุนแรงและร้ายแรงมากๆสำหรับ YouTube นะครับซึ่งคลิปใดคลิปหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่เกือบจะทุกคลิปเลยเพราะไม่อย่างนั้นผมจึงไม่ใส่แบบตัวเนื้อหาตัววิดีโอมาให้ดูเลยเพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญและรุนแรงและร้ายแรงมากๆถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ที่ค่อนข้างสำคัญของตัวแพลตฟอร์มซึ่งตรงนี้เราก็ต้องเคารพเขานะครับเพราะว่าเราเรียกได้ว่าก็หากินอยู่กับเขานั่นแหละครับเพราะงั้นเราจะไม่ทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงกับตัวช่องเด็ดขาดนะครับนี่คืออีกหนึ่งจุดที่เราหาดูย้อนหลังได้ยากมากๆนอกเสียจากว่าตัวของสมาคมนั่นน่ะเขาจะเอามาถ่ายทอดให้ดูอย่างเช่นท็อปแรงอย่างเงี้ยผ่านไปจะปีหนึ่งเขาเพิ่งเอาคลิปมาลงให้ดูแบบ full อ่ะนอกนั้นได้ดูแบบไฮไลท์ซึ่งการดูไฮไลท์มันก็ไม่เต็มอิ่มไงมันก็ไม่สุดถ้าเราอยากจะเก็บ detail แบบทุกเม็ดทุกดอกอย่างเงี้ย นั่นแหละครับนี่คือความยากของการดูมวยนะแล้วก็อีกข้อหนึ่งครับการมาถึงของ ONE Championship ONE Championship ได้รับความนิยมในบ้านเราแบบท่วมท้นและมหาศาลจนทำให้กลบกระแสมวยสากลแบบเงียบกริบหมดเลยไม่ว่าเราจะพยายามพูดถึงมวยสากลมากมายขนาดไหนเนี่ยกระแสของนักชกมวยใน ONE Championship เนี่ยมันแรงกว่าถามว่าเป็นข้อดีไหมมันคือข้อดีและดีสุดๆครับนี่คือผมขอยกนิ้วเลยว่ามันดีจริงแต่ว่ายังไงได้ครับมันเป็นมวยคนละ way คนละทางกันก็คนละสมาคมกัน ONE ก็คือ ONE นะฮะมวยสากลก็คือมวยสากลซึ่งเราจะดูมวยสากลได้แต่ละคู่เนี่ยมันเข้าถึงยากแล้วการพูดถึงหรือการเป็นกระแสที่นิยมในบ้านเราเนี่ยมันห่างกันเราแบบเหมือนอยู่ใต้หุบเหวอะฮะกับอีกอันนึงคืออยู่บนยอดประมาณนั้นห่างกันอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็ อีกหนึ่งเหตุผลสไตล์การดูมวยของบ้านเราคนที่ดูมวยบ้านเราฮะเรียกได้ว่า แฟนมวยแล้วกันสมมุติแฟนมวย 100% น่าจะมีสักประมาณไม่เกิน 15% ที่จะดูมวยสากลด้วยนะครับอันนี้คือนับจากแฟนมวยทั้งประเทศไทยนะไม่ว่าจะเป็น UFC เป็นปั้มจับล็อกเป็นมวยปั้มเป็น MMA เป็นอะไรก็แล้วแต่เป็น ONE Championship เป็น Top Rank เป็น WBC WBA WBO ทุกประเภทกีฬาต่อสู้ครับตีเป็น 100% นะ แยกมาจริงๆดูมวยสากลอาชีพเนี่ยผมมั่นใจว่าไม่น่าจะเกินสัก 15-16% เนี่ยไม่น่าจะเกินนี้คือน้อยจริงๆนะครับแล้วก็การที่แฟนมวยที่ดูมวยไทยอยู่แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาคาดหวังเสมอนั่นคือความมันความดุเดือดความมันแบบเลือดสาดมันแบบสะใจบู๊ล้างผลาญ feel บังสัน feel บังถังอย่างเงี้ยต่อยมันสนุกไงมันดูแล้วมันเดือดดาลประมาณนี้แต่พอมาเจอแบบมวยฝีมือจ๋าๆบางทีเขาดูแล้วเขาอาจจะแบบเบื่อง่วงไม่อยากดูดูแล้วไม่มันเลยไม่มีความสนุกไม่มีความตื่นเต้นช้ากว่าจะเตะกันแต่ละทีกว่าจะทำอะไรกันอู้ไม่ได้ลุ้นเลยอะไรเงี้ยก็เป็นธรรมดาครับที่แฟนๆมวยจากทั่วโลกเขาจะคิดและมีความรู้สึกกันแบบนี้ซึ่งมันขัดกับสไตล์มวยสากลที่ชกกันเพราะบางครั้งเนี่ยเจออย่างแท้งไปแม้จะต่อยน็อกก็ตามแต่ว่าความดุดันนั่นน่ะมันมาเพียงแค่เสี้ยววิแค่แป๊บเดียวลุ้นแบบโป้งเดียวหลับอย่างเงี้ยฮะหรือไลอันกาเซียต่อยสนุกก็จริงแต่ว่าหลายๆคู่เนี่ยถ้าไปเจอแบบมวยถอยจ๋าๆอย่างดาวินฮานี่เนี่ยมันก็ทำให้เกมมันจะดูก่อยไปมันมีกอดบ้างอะไรบ้างก็อย่างบีโวต่อยกับเบเทอร์บีเยฟแม้เบเทอร์บีเยฟจะเดินบวกเดินยัดก็ตามแต่บีโวก็เป็นมวยฝีมือไงเน้นถอยเน้นตั้งรับเป็นหลักคนที่แบบชอบดูความดุเดือดเขาก็จะ drop feel ตรงเนี้ยลงไปเยอะมากครับแล้วก็มันทำให้ความสนุกความเดือดดาล ในการดูมวยเนี่ยหรือความคาดหวังของคนเนี่ยมันจะแตกต่างกันมันจะสวนทางกันมวยสากลบางคู่คือเน้นป้องกันตัวเหมือนสตีเวนสันชกกับใครอย่างเงี้ยคนดูแทบจะง่วงกันแบบโอ้โหง่วงกันหมดอะเพราะงั้นแต่มันก็จะมีบางคนที่ชอบแบบมวยฝีมือประมาณนี้เลยมวยป้องกันตัวมวย safe ตัวจ๋าๆอย่างเงี้ยหรือคนที่ศึกษาดู detail การชกมวยจริงๆเขาก็อาจจะ ชอบในสไตล์นั้นในแบบนั้น ซึ่งมันขัดกับความชอบของคนส่วนมากที่เขาดูกันนะครับนั่นแหละฮะมันเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้มวยเป็นกระแสน้อยลงในประเทศไทยนะครับสำหรับมวยสากลนะ ซึ่งคลิปนี้โอมก็ พูดแบบตามตรงว่าก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย มาดูมวยสากลเยอะขึ้น แล้วก็อยากให้ส่งแรงใจเชียร์กับธรรมนูญน็อกเอาท์นะครับบ้านเรา CPF เนี่ยที่จะชกกันไม่อีกกี่วันนี้ละก็อยากจะให้แบบเรากลับมาดูมวยสากลเยอะขึ้น เพราะว่าจริงแล้วมวยสากลมีอะไรให้ศึกษาอีกเยอะนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่สนุกแล้วแถมไม่พอถ้านักชกบ้านเราดังเปี้ยงป้างขึ้นมาเหมือนนาโอยะเหมือนอะไรเงี้ยแล้วเก่งแบบสุดโต่งมาเลยเม็ดเงินมหาศาล สำหรับนักมวยท่านนั้นมากรวมค่ายมวยที่สังกัดด้วยนะฮะแล้วก็ชื่อเสียงบ้านเราก็จะดังตามในเวนั้นไปอีก เพราะว่ามวยสากลเนี่ยผมมั่นใจว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ให้เงินเยอะแทบจะที่สุดในโลกแล้วนะครับอีกหนึ่งกีฬาหนึ่งนะแต่ว่าเราต้องอยู่ใน top แบบสูงสุดจริงๆนะครับก็คลิปนี้ผมก็พูดแบบตรงไปตรงมานะครับอาจจะพูดขัดใจใครบ้าง หรือให้ข้อมูลทางด้านใดผิดไป ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการดูมวยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าคุณจะดูมวยไทยดูมวยอะไรก็ตาม ก็ขอให้มีความสุขกับการดูมวยเป็นหลักแล้วกันเอาดูที่เราชอบดูที่เราแบบมีความสุข ดูที่เราดูแล้วเรา happy ที่ได้ดูมันละกันนะครับ คลิปนี้ก็ทำมาเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้เหตุผลกันมากมายยิ่งขึ้นซึ่งจริงๆมันมีมากกว่านี้เยอะนะครับผมอาจจะพูดได้ครอบคลุมไม่หมดนะครับแต่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูมวยครับ แล้วเราจะมีความสุขไปด้วยกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ